ครูออนคะ มีสายชาร์จให้หนูยืมไหมคะ นี่ตกลงเธอมาเรียนหรือมาเล่นมือถือฮะโกโก้ แล้วที่ครูออนล่ะคะ มาสอนหรือมาเล่นมือถือ ไม่มีก็คือไม่มีค่ะ หญิงพลอย ฉันขอยืมสายชาร์จแกหน่อยสิ ฉันไม่ได้พกมาเลยอะแก ขอโทษทีนะ ว่าแต่แกจะเอาสายชาร์จไปทำอะไรหรอ โอ๊ย ช่างเหอะ ไม่ใช่เรื่องของแกอะ เน่อันอัน ฉันขอยืมสายชาร์จแบตหน่อยสิ ชาร์จมาแป๊บเดียวเนี่ยแบตหมดอีกแล้วเนี่ย ไม่มีอะเราไม่ได้พกมา โอ๊ย ไม่ได้เรื่องเลยจริงๆ หายไปไหนวะเนี่ย แก ขอยืมสายชาร์จหน่อยสิ นี่แกรู้ได้ยังไงอะว่าฉันกำลังต้องการสายชาร์จ สมัยเนี้ยเขาไม่พกสายชาร์จกันแล้ว เพราะว่าใครๆเขาก็ใช้ Samsung Galaxy A04s เพราะ Samsung Galaxy A04s เขาให้แบตมาถึง 5,000 มิลลิแอมป์ใช้งานได้นานๆ ไม่ว่าจะดู YouTube เล่นเกม แชทกับเพื่อน อึดทนทั้งวันไม่มีสะดุดระหว่างวัน แถมตัวเครื่องยังดีไซน์สวย ตัวเครื่องสีดำและสีเขียวทันสมัย เหมาะสมกับทุกคน ทุกเพศ ทุกวัย เพราะใครๆก็ใช้กัน ใครที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนดีๆ ราคาสบายๆ ต้อง Samsung Galaxy A04s เลย ดีแบบเนี้ยราคาต้องแพงแน่เลย ไม่แพงอย่างที่เธอคิดหรอกจ้ะโกโก้ ยิ่งตอนเนี้ยเขามีปรับราคาใหม่ครั้งใหญ่ 5 แบงค์เทาเนี่ยมีทอนเหลือๆจ้ะ ถ้าเธอไม่รีบจับจองเป็นเจ้าของตอนเนี้ยระวังจะไม่ทันนะ ถึงว่าใช้กันทั้งห้องเลย แน่นอนสิจ๊ะ แล้วเธอเนี่ยไม่คิดจะมีเป็นของตัวเองบ้างเหรอ อ้าวโกโก้ รีบจังเลยนะเนี่ย